ว่าด้วยความเกียจคร้าน คำว่าความเกียจคร้านในคำว่า พึงละเว้นความเกียจคร้าน ความหลอกลวง เรื่องชวนหัว การเล่นเมถุนธรรม พร้อมทั้งการประดับตกแต่ง ได้แก่ความเกียจคร้าน กิริยาที่เกียจคร้าน ภาวะที่เกียจคร้าน ความเป็นผู้มีใจเกียจคร้าน ความขี้เกียจ กิริยาที่ขี้เกียจ ภาวะที่ขี้เกียจ นี้ตรัสเรียกว่าความเกียจคร้าน คำว่าความหลอกลวงอธิบายว่า ความประพฤติหลอกลวง ตรัสเรียกว่าความหลอกลวง คนบางคนในโลกนี้ ประพฤติทุจริตด้วยกาย วาจาใจ แล้วตั้งความปรารถนาชั่ว ทราม เพราะการปกปิดทุจริตนั้นเป็นเหตุ คือปรารถนาว่า ใครอย่ารู้ทันเราเลย ดำริว่าใครอย่ารู้ทันเราเลย กล่าววาจาด้วยคิดว่า ใครอย่ารู้ทันเราเลย พยายามทางกายด้วยคิดว่า ใครอย่ารู้ทันเราเลย ความหลอกลวง ความเป็นผู้มีความหลอกลวง ความเสแสร้ง ความลวงความล่อลวง การปิดบังการหลบเลี่ยง การหลีกเลี่ยงการซ่อน การซ่อนเร้น การปิด การปกปิด การไม่เปิดเผย การไม่ทำให้แจ่มแจ้ง การปิดสนิท การทำความชั่วเห็นปานนี้ นี้ตรัสเรียกว่า ความหลอกลวง คำว่าเรื่องชวนหัวอธิบายว่า บุคคลบางคนในโลกนี้ หัวเราะเกินประมาณ หัวเราะจนเห็นฟัน สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ในวินัยของพระอริยะ การหัวเราะเกินประมาณ หัวเราะจนเห็นฟัน นี้เป็นกิริยาของเด็ก